วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะได้ไปคุยกันกับทางนักวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะคะ คุณวรุตรุ่งขำพร้อมค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวรุตคะ
ครับ สวัสดีครับคุณเตยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยังเป็นโอกาสทองของทองอีกได้ไหม <laughs> ถามคำนี้ดีกว่า เพราะหลายคนก็เริ่มทยอยขายแล้วมันก็ ใช้สารวันเตี้ยลงเตี้ยลงไปนะคะ แต่วันนี้ดีขึ้นมาหน่อยบวกห้าสิบสตางค์แต่เมื่อวานนี้ค่อนข้างผันผวนนะคุณวรุต
ใช่ครับ
ค่ะ
ทองทองคำถ้าเทียบเป็นรายเดือนครับคุณเตยก็ปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงสี่เดือนติดต่อกันตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดือนพฤศจิกายนที่สิ้นสุดไปก็มีการปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงต่อสำหรับตัวทองคำนะครับ
ค่ะ
ต้องต้องบอกว่าแรงขายจากระดับสูงสุดลงมาณปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างมาก แต่อย่างไรก็ตามครับเรายังมองว่าเทรนทองคำในช่วงปลายปีเนี่ยเป็นสัญญาณของการพักฐานหรือเป็นการอ่อนตัวลงเพื่อสะสมกำลังหรือสะสมแรงซื้อนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ทางนี้เนี่ยอาจจะต้องจับตาดูในส่วนของแนวรับระยะสั้นในบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะ
ถ้าราคาไม่หลุดในส่วนของระดับดังกล่าวเราก็ยังมองว่ายังมีลุ้นที่ราคาจะเกิดจังหวะการ rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าหลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เนี่ยอาจจะได้เห็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อือหือ
ก็มีโอกาสพักฐานหรือปรับตัวลงต่อนะครับ
ค่ะ
เอ่อทั้งนี้เนี่ยเรายังเรายังมองนะครับว่าในโซนแต่ละแนวรับต่างๆที่เป็นโซนแนวรับสำคัญเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะในส่วนของนักลงทุนที่ขายทองคำออกไปแล้วเป็นลักษณะของการทยอยเข้าซื้อนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าในระยะสั้นทองคำก็ยังคงเป็นทิศทางขาลงอยู่
ค่ะ
ในส่วนของการจะตัดสินใจเข้าซื้อเนี่ยอาจจะต้องรอดูการทรงตัวหรือการสร้างฐานของราคาให้มั่นคงนะครับ
ค่ะ
ถ้าราคาทรงตัวหรือสร้างฐานได้มั่นคงก็น่าจะทำให้การไหลลงของทองคำเนี่ยหยุดลงแล้วก็น่าจะเห็นจังหวะการทรงตัวแล้วก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นของราคาทองคำเพราะว่าโดยพฤติกรรมทองคำก็จะเริ่มค่อยๆขยับขึ้นใน quarter สองแล้วก็ quarter สามนะครับ
ค่ะ
ทางนี้เนี่ยก็ในช่วงนี้ก็อาจจะต้องหาจังหวะในส่วนของการเข้าซื้อแต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นเนี่ยเราก็ยังแนะนำครับว่า เทรนในระยะสั้นยังคงเป็นขาลงก็อาจจะต้องทยอยแบ่งทองคำออกขายไปก่อนแล้วก็หาจังหวะเข้าซื้อคืนเมื่อราคาพักฐานหรือมีการอ่อนตัวลงหรือว่าถ้าจะเข้าซื้อเนี่ยก็อย่าสะสมเยอะอาจจะต้องเป็นเข้าซื้อเล่นสั้นหวังจังหวะการดีดตัวหรือการฟื้นตัวขึ้นในระยะสั้นไปก่อนครับ
ค่ะ ก็ยังมองว่าในระยะยาวก็ยังมีโอกาสอยู่เช่นนั้นเหรอคะคุณวรุต
ใช่ครับ
อือฮึ
ในระยะยาวเรายังมองว่าทองคำน่าจะมีทิศทางหรือโมเมนตัมเป็นบวกนะครับก็น่าวานิชธนกิจขนาดใหญ่แล้วก็เหล่าบรรดาธนาคารขนาดใหญ่ในหลายประเทศนะครับก็ยังมองทิศทางหรือโมเมนตัมของตัวทองคำในปี
อืม ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด ยังมีทิศทางค่อนข้างสดใสนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าต้องบอกว่าใน ปัจจุบันเนี่ยข่าวเกี่ยวกับวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับก็กลับมากระตุ้นการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็กดดันทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องบอกว่าเศรษฐกิจโลกก็ยังมีสัญญาณของการชะลอตัวแล้วก็หดตัวลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อคืนนี้ก็เริ่มมีสัญญาณของการชะลอตัวแล้วก็ปรับตัวลดลงนะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้เนี่ย ตัวเลขของสมาคมอสังหาริมทรัพย์แห่งชาติของสหรัฐเป็นดัชนีการทำสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขายซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการซื้อขายบ้านในฝั่งสหรัฐในเดือนตุลาคมนะครับก็ปรับตัวลดลงต่ำกว่าที่ตลาดมีการคาดการณ์แล้วก็ตัวดัชนี
ค่ะ
พี เอ็ม ไอ เขตชิคาโกก็มีทิศทางออกมาชะลอตัวลงหรือว่าแย่กว่าที่คาดการณ์ด้วย
ค่ะ
ก็เป็นรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สะท้อนให้เห็นถึงทิศทางเศรษฐกิจที่เริ่มเป็นลบมากขึ้นนอกจากนี้ครับตัวเลขเศรษฐตัวเลขจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในฝั่งสหรัฐนะครับก็ยังมีทิศทางปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นรวมทั้งในส่วนของการคาดการณ์ว่าหลังจากเทศกาลวันขอบคุณพระเจ้าที่เพิ่งผ่านพ้นไปในสัปดาห์ที่ผ่านมามีการเดินทางไปมาหาสู่กันค่อนข้างมากในฝั่งสหรัฐนะครับก็น่าจะทำให้ตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยมีการทะยานขึ้นเอ่อเราก็อาจจะสร้างความวิตกกังวลต่อแนวโน้มหรือสถานการณ์การกลับมาล็อกดาวน์หรือการปิดเมืองรวมทั้งการประกาศเคอร์ฟิว
ค่ะ
ให้กิจการห้างร้านเนี่ยปิดเร็วกว่าปกติซึ่ง ความกังวล ในลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่เริ่มสร้างแรงขายหรือแรงทำกำไรสลับเข้ามาในตัวสินทรัพย์เสี่ยงเราก็เริ่มเห็นการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงของตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐจากกระแสการคาดการณ์ในลักษณะดังกล่าวเช่นกันครับ
ค่ะนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของทองคำนะคะส่วนค่าเงินราคาเรามองแนวโน้มอย่างไรบ้างสำหรับ YLG
ครับ ในส่วนของค่าเงินนะครับต้องบอกว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็แสดงท่าทีหรือส่งสัญญาณเกี่ยวกับ ความวิตกกังวลต่อแนวโน้มของค่าเงินบาทที่มีทิศทางหรือมีสัญญาณแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เตรียมออกในส่วนของมาตรการควบคุมเกี่ยวกับทิศทางการแข็งค่าของค่าเงินบาทนะครับแต่ต้องบอกว่า
ค่ะ
ค่าเงินบาทก็ยังมีทิศทางหรือโมเมนตัมที่ยังมีลักษณะหรือเคลื่อนไหวในรูปแบบของการแกว่งตัวในทิศทางที่ที่ยังคงแข็งค่าหลังจากดอลลาร์สหรัฐมีแนวโน้มหรือโมเมนตัมที่อ่อนค่าลงนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยตลาดอาจจะจับตาดูมาตรการหรือความชัดเจนของธนาคารแห่งประเทศไทยว่าจะใช้ยาแรงหรือจะใช้มาตรการในรูปแบบใดในการออกมาควบคุมสถานการณ์นะครับ ทั้งนี้เนี่ยเรายังมองว่าในระยะสั้นๆเลยค่าเงินบาทน่าจะมีทิศทางหรือมีสัญญาณในรูปแบบของการแกว่งตัวในทิศทาง sideway ถึง sideway down นะครับหรือว่าอาจจะแข็งค่าได้ไม่มากนะครับก็ให้กรอบแนวรับระยะสั้นในระดับสามสิบบาทยี่สิบสตางค์ถึงระดับสามสิบบาทเจ็ดสตางค์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อค่าเงินบาทมีสัญญาณของการเอ่อลงมาทดสอบระดับดังกล่าวก็อาจจะเป็นลักษณะของการเข้าซื้อหรือเปิด long position เอ่อในส่วนของตัวค่าเงินนะครับแต่ว่าอาจจะหวังทำกำไรจากการอ่อนค่าระยะสั้นโดยไปรอขายที่ระดับสามสิบบาทสามสิบห้า
ค่ะ
สามสิบบาทสามสิบแปดสตางค์ครับ
อืม ได้ค่ะ อ่ะ ทิ้งท้ายหน่อยมีอะไรอยากจะฝากถึงนักลงทุนบ้างไหมคะสำหรับ วาย แอล จี สัปดาห์นี้เชิญค่ะ
ครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับจะมีการ testify หรือการแถลงนโยบายการเงินของเอ่อประธานเฟดเอ่อคุณเจอโรม พาวเวลนะครับก็อาจจะต้องจับตาดูในการแถลงการต่อสภาคองเกรสในช่วงวันอังคารแล้วก็วันพุธนะครับ
ค่ะ
ถ้าเฟดเนี่ยมีการส่งสัญญาณถึงทิศทางการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมที่มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้ทองคำมีสัญญาณของการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นได้แต่ว่าถ้าราคาทองคำ rebound หรือฟื้นตัวขึ้นยังไม่พ้นแนวต้านในโซน หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็อาจจะต้องเป็นลักษณะของการทยอยแบ่งขายแล้วก็รอเข้าซื้อคืนแล้วก็ให้แนวรับที่ระดับ หนึ่งเจ็ดหกห้า ถึง หนึ่งเจ็ดห้าห้า ครับเป็นกรอบในส่วนของการลงทุนในช่วงนี้ครับ
ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ คุณวรุตค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ เราพูดคุยกับคุณวรุตรุ่งขำนะคะ จากผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของทางบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะคะ